มาแล้ว สบายสบายสไตล์ภานุพงศ์หรือทีเด็ดเลขสวยกับนายภานุพงศ์ใครที่รอภานุพงศ์อยู่มาแล้วก็ นานหน่อยเนาะรอรอบนี้ก็ติดธุระภารกิจหลายอย่างเลยนะครับ ก็ยังไม่ลืมนะครับยังไม่ลืมที่จะมาบอกทีเด็ดนะครับมาบอกแนวทางมาบอกเลขสวยๆกันนะ วันนี้เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะสักหน่อยนะครับวันนี้
Wow.
ก็มาในชุดของกีฬานะครับมาในชุดของทีมที่ชื่นชอบนะครับทีมชื่นชอบ โอเคเราไม่นอกเรื่องมากนะครับเรามาเจาะประเด็นเลขเลยนะครับเอา โอเค แนวทางสถิติ3ตัวบนก่อนนะครับ3ตัวบนนะแนวทางสถิติ3ตัวบน2มา9ครั้ง6มา9ครั้ง4มา8ครั้ง1มา8ครั้ง อ๋อลืมบอกไป แนวทางของภานุพงศ์ก็เป็นของงวดวันที่16ตุลาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันเสาร์ เลขกำลังวันเสาร์ก็จะมี1มี5มี7มี6อย่าลืมการ8กับ2ไว้ด้วยล่ะอันนี้คือเลขกำลังวันแต่ที่บอกไปนั่นคือ เลข สถิตินะครับต้องแยกออกนะครับกำลังวันกับสถิติ เนาะเพราะว่าเลขตรงกับวันเสาร์ด้วยนะครับผมก็เลยยกในเรื่องของเลขกำลังวันมาให้ฟังกันเผื่อใครมีเลขในดวงใจจะตรงเลขในดวงใจก็จัดเลยนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของภานุพงศ์อ่ะทีนี้เรามาดูเลขล่างสถิติเลขล่างกัน นะครับของงวดวันที่16ตุลาคม2564เลขล่างนะครับ6มาทั้งหมด8ครั้ง3มาทั้งหมด6ครั้งแล้วก็8มาทั้งหมด5ครั้งเพราะฉะนั้นเลขล่างเด่นๆเลยนะครับก็ต้องเป็น6นะครับที่มาทั้งหมด8ครั้งนะครับรองลงมาก็คือ3กับ8ที่มาทั้งหมด6ครั้งกับ5ครั้ง ว้าว เลขบน เด่นๆเลยอ่ะมันมีอยู่2ตัวนะครับเหมือนล่างเดะเลยซื้อบนซื้อล่างไว้ด้วยนะ เด่นบนมา2กับ6ที่มาทั้งหมด9ครั้งเลยเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้น2กับ6อาจจะเด่นทั้งคู่ นะครับเลขรองก็จะเป็น4กับ1 4กับ1ใครจะไปรู้มันอาจจะมาเลขรองเหมือนงวดที่แล้วก็ได้นะครับเหมือนงวดที่แล้วเด่นไม่มาแต่รองมาเนาะนะครับอันนี้คือ จากแนวทางนะครับสถิติ1คนก็1แนวทางชอบก็จัดขัดก็สวนเนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราชอบตัวไหนซื้อเลยนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ สถิติเลขนอกจาก เลขกำลังวันเลขสถิติฟังให้จบคลิป ยังมีเลขโดนใจซึ่งใครที่ชอบนะครับ หรือว่าโดนใจในตัวเลขของภานุพงศ์ก็จัดเลย อย่าลืมงดดราม่านะ หมายถึงว่าคอนเซปต์ของภานุพงศ์อ่ะถ้ามันโดนใจมันชอบในตัวเลขมันตรงกันก็ซื้อก็จัดนะครับ ก็ หรือว่าเอาเลขของภานุพงศ์อ่ะตัวใดตัวหนึ่งไปผสมกับเลขของ ทุกคนที่ชอบนะครับก็จะออกมาเป็นเลขที่ใช่ถูกไหม โอเค เลขกำลังวัน ก็จะมี1 5 7 6เลขกันก็จะมี8กับ2ใช่ไหมล่ะนะครับอันนี้คือเลขกำลังกันของวันเสาร์ ถ้าชอบตัวไหนเราก็ไปจับใส่กัน ส่วนภานุพงศ์ส่วนตัวแล้วมีให้เน้น ด้วยนะ3ตัว ให้เน้นที่6 2 8 7 6 4 2 2 7 4 6 8แล้วก็975กลับไปกลับมาตัดหน้าตัดหลังโอเคไหม เน้น2ตัวล่างหรือว่าทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ก็จะมี15 68 64 28 27 26อย่าลืมนะ28 27 26ซึ่งเป็น เลขเด่นของบนด้วย เพราะว่า2กับ6เนี่ยเด่นความหมายคือมันมาเท่าๆกันเลยมันมาเท่าๆกันเลยก็คือมาทั้งหมด9ครั้งเลข2ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นทั้ง2แล้วก็6ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเลขของภานุพงศ์ไปตรงกับใคร หรือว่าไปโดนใจก็จัดเลยครับ นะครับ ซื้อเลย นะครับ3ตัวก็สามารถตัดหน้าตัดหลังได้นะอย่าลืมนะ3ตัวที่ภานุพงศ์ให้ไปก็สามารถตัดซื้อหน้าตัดซื้อหลังได้ ทั้งหมดทั้งปวงมาจากสถิติ แนวทาง ย้อนหลังไปทั้งหมด6ปีอันนี้6ปีเองนะครับแต่น่าแปลกใน6ปีเนี้ย ตั้งแต่ปี61 62 63 15มาเกือบทุกงวดในเดือนตุลา มาเกือบทุกงวดในเดือนตุลาฝากไว้ให้คิดนะ ภานุพงศ์ชอบเลยตัวนี้ ชอบก็จัดขัดก็สวนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ภานุพงศ์ใครที่กดขอให้ถูกขอให้รวย ขอให้โดน รางวัลที่1 5ใบดีไหม เอารวยเป็นเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายบอกแล้วนะ ซื้อนะ อย่าซื้อมาก